รู้ไหม เราเป็นคนแรกเลยนะ ที่พี่พาขึ้นรถคันนี้อะ นอกจากศพนะ
เอ๊ะ น้ำแอร์หยดเหรอคะ ทำไมเหนียวๆอ่ะ
โอ้ย น้ำเหลืองอะพี่ขอโทษทีนะพอดีคงเช็ดไม่หมดนะ
อ๋อ ค่ะ วิ อะไรอ่ะ น่ารักจัง น่ารักไหมคะ
ชอบเหรอ เดี๋ยวพี่จุดธูปบอกน้องให้นะ ยังเด็กอยู่แท้ๆเลย ตอนจมน้ำตายคงทรมานน่าดูเลย เออต้นข้าว พี่มีอะไรมาให้ด้วยนะ อ่ะ ก็ชุดโกเยอะวะไง ที่ต้นข้าวบอกว่าเท่ดีอยากลองใส่นะ ลองใส่ดูสิ
ได้ค่ะ
โอ้โห น่ารักจังเลยครับ ดูตัวเล็กๆทะมัดทะแมง เหมือนพี่ต่ายสายทานเลยนะ
แหมพูดแบบเนี้ยจะเอาบ้านหรือเอารถคะ
พี่อะไม่ต้องการอะไรแล้ว แค่มีแบบที่มีอยู่ตรงหน้าเนี่ย พี่ก็พอใจแล้ว
วีหกหนึ่งเรียกวีหกสองกางปีกอยู่ไหนแล้ว
วีหกสองกำลังโต้ลมอยู่บนฟ้า เตรียมจะล่อนลงจอดตอนสามทุ่ม ทราบแล้วเปลี่ยนครึก
ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันหรอกนะ แต่รู้สึกว่ามันเท่มากภาษากออีอัว กระตัวหนึ่งเรียกไปหกสองตอนเนี้ยหิวข้าวจุงเบย
วีหกสองพร้อมแล้ว กระตัวหนึ่งจับให้แน่นๆนะจ๊ะ คึกคึก
โห ร้านเดอะช็อคนี่กระแสดีไม่มีตกเลยนะคนรอกันเต็มเลยอ่ะวิตำรวจมากินด้วย
เฮ้ยต้นข้าว เดี๋ยวต้นข้าวลงไปก่อนนะ แล้วบอกว่ามาจากเกาะเอียงวะแทนโก้ เอ้ยไม่ใช่ พี่หมายถึงว่ามากับโก้นะ แล้วเดี๋ยวนี่เอานี่ลงไปด้วย ช่วงเนี้ยไข้หวัดนกมันกลับมาระบาดอีกแล้ว เวลาเราจะหยิบช้อนหรือหยิบอะไรเข้าปากเนี่ย ก็ต้องระวังรู้ไหม พี่เป็นห่วง นะเอาไป เดี๋ยวพี่ตามไปนะ พี่ขอโทรหาแม่ก่อนแป๊บเดียว นะ ฮัลโหล แววเหรอจ๊ะ พี่โก้เอง ตอนนี้พี่โก้ไปหาได้แล้วนะ พอดีมีคนมาแทนแล้ว มังกรไฟหนึ่ง เรียกถ้ำค้างคาวสอง ตอนนี้มังกรไฟหนึ่งพร้อมจะลุยถ้ำค้างคาวสองแล้วจ้ารอพี่แป๊บเดียวนะเดี๋ยวพี่ไปเรียก